ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจคำสามตัวเต็งกะสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับ คุณตาเคนเนาะค่ะ คุณตาเคนนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเห็นเห็นเจกเพิ่นว่าเนาะค่ะ เจกสามคนย่างมาเนาะค่ะมาขอกินน้ำเพิ่นว่าเนาะค่ะ ความฝันของคุณตาเคนนี่สิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใด กะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณตาเคนพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณตาเคนค่ะ
อ่ามาสวัสดี อ่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามโค้งสุดท้ายของคุณตาเคนเนาะค่ะ คุณตาเคนเพิ่นก็ลงมาอยู่พี่ละค่ะทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะอยู่
อืม
กระท่อมน้อยเพิ่นพี่ละค่ะท่านผู้ชม ก็มองให้โชคให้ลาภนี่แหละค่ะท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภนำคุณตาเคนค่ะหมองแม่นเนาะค่ะเนาะ
เออ
ถ้ามาได้ตัวเลขอยู่นี่ว่าแม่นบ่พลาดค่ะท่านผู้ชมรอบนี้ คุณตาเคนเพิ่นสิมีแนวทางตัวเลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชมก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ คุณตาฝันว่าจังไดคะ
อืม อยู่ ก็ยังว่าฝันนั่นมันก็ มามาอยู่นี่ล่ะก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่นี่ มาฝันฝันอันขึ้นบ้านนี่ ฝันฝันแบบเก่าอีกเลย
ค่ะ
อืม ฝันว่าอันเจ๊กกันยังว่า
ฝันเห็นเป็ดคือเก่า
ฮะ
ฝันเห็นเป็ด
บ่บ่
ฝันเห็นหยังค่ะ
เห็นผีเจกบ่
ฝันฝันว่า เจ๊กม่อนเก่าน่ะ
โอ้เจกเจกเจก
เออ
โอ้ผีเจกผู้เก่า
ค่ะ ผีเจก
ย่างมาอีกสามคน
อืม
มา เจ๊กเจ๊กผู้เฒ่าไรมันคนหนุ่มไรบ้านนี่
ค่ะ
เออมาหาเขาจูนพูน อืม โอ้ไปจังไรเนาะว่าอันก็ถามเขาเจ้าคือเก่าน่ะ
ค่ะ
โอ้ยก็ มานี่แหล้วว่าซั่นเพิ่นว่า มาหานี่ล่ะ มาหาแนวไรเนาะโอ้ยอยากกินน้ำกินได้เพิ่นว่า
อืม
เศร้ามีแหงมีแห้งติเราจังมากินบ่ เพิ่นก็พานั่ง คุยกันอยู่นี่ล่ะนั่ง คุยกันอยู่เถียงหน่อยนี่แหละ
ค่ะ
อืม บ้านนี้ บ้านก็เลยถามเราเจ้าอยู่ไสกันแท้เดียวนี่วะ หมู่เจ้านั่น สิพากันลัดดงลัดป่าไปจังไดวะ
อืม
เดี๋ยวข้อยก็สิเมื่อบ้านเก่าข้อยแล้วเพิ่นว่า
เพิ่นมาสองคนบ่คุณตา
สาม
สาม
เออ
โอ้
บ้านนี้ บ้านเก่าเจ้าอยู่ไสเราก็ซี้ขึ้นไปทางผีเลย
โอ้สี่ไปไปทางจังสิ
พูดแล้วว่างขมุกโทษสังขอนมันนะคือ
โอ้ บ้านเก่าอยู่เพิ่นหัน
เออ เออพูดแล้วบ้านข่อยอยู่ทางพุ่นน่ะบ้านเก่า
ค่ะ
อืมสิไม่ยันไม่ซ่าน เออ ย่างมา มัน เมื่อยแล้วก็ว่าสิแวะกินน้ำกินในน้ำยังสิไปอีกแล้วว่า
อืม
แล้วไปก็ไปแล้วว่ากินน้ำแล้วก็จังค่อยย่างไปว่า
เพิ่นไหลแวะกินน้ำบ่บาดนี้
แวะกิน
แวะกินอยู่
นี่ เอาน้ำให้เพิ่นเพิ่นกินเบิด
อืม
ทุกคน
เป็นเป็นผู้เฒ่าทั้งสามบ่ค่ะ
นี่แหละผู้เฒ่า เออ ผู้เฒ่าหัวขาว
หัวขาว
งอกจุนพูนทั้งสามเลย
ค่ะ
บ้าน
ผู้เฒ่าเจ๊กทั้งสามคนเลย
เออ เบาเบามอนเบาคือเฮาได้เบาหนุ่งๆเลย
บัดนี้
มะนุ่งๆคือเก่า
อ๋อ
เออแต่ว่าแต่ว่า
เว้าก็เว้าตามที่เจ๊กเพิ่นเคย คือเพิ่นเว้าเนาะค่ะเนาะคุณตาเนาะ
เออ นี่ล่ะ
บัดนี้เพิ่นได้กินน้ำกินในแล้วไป
ค่ะ
กินอยู่กิน
จั่งใดต่อบัดนี้
กินแล้วมันก็มันก็ย่างน้ำ
ยังต้องกดกัน
อ่าน้ำพ่นกันลงแรงลงแรงไปผู้เฒ่า
ย่างเมื่อผู้เฒ่า
เมื่อเด้อบ้านเมื่อบ้าน ไม่เฮียนกันเด้อแล้วว่า
อืม
แล้วก็บอกงงๆนั่นล่ะ
ฝันเกี่ยวเก็กคนเก่าเนาะ
เออ
พวกเก่า
บ่แม่นคนหนุ่มคนเฒ่าเบิด
บ้านนี้เป็นคนเฒ่า
เออ สามคนเด้อ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นใส่เสื้อแบบใดคุณตา
แล้วก็ใส่เสื้อสีขาว
ใส่เสื้อสีขาวทั้งสามคนบ่
เออเออ
อืม
แต่ว่าเพิ่นซี้ว่าบ้านเพิ่นนั่นอยู่ทางวังขมก
บ้านเพิ่นอยู่ทางพี่เพิ่นว่า
อ๋อ
เออ
ซี้ไปพู้นก็เป็นวังขมก
ค่ะ
วังถ้ำวังเพิ่นแม่นบ่คะคุณตา
พูดเนี่ยล่ะ เออบ้านเก่า
ค่ะ
ค่ะ
บัดเราสิไปแล้วก็ย่างนำก้นกันไปเรื่อยเนี่ย
ค่ะ
อืม
บ่มีผู้หญิงมานำไดบ้าน
เพิ่นถือหยังมาแน่
บ่ได้ถือหยังย่าง
ย่างตาโตเป่า
เออย่างแต่โตมาว่าสิเมื่อบ้าน บ้านเจ้าอยู่ไสก็อยู่พูนเพิ่นว่า
ค่ะ
ว่านี่มา แวะกินน้ำคนที่ละจังไปก็ได้ว่า
ค่ะ
เออเขาเจ้าก็ เลยแวะแวะมานั่งคุยกันข้าวหนึ่ง เขาเจ้าก็เมื่อบ้าน
คือเจ้าก็เลยเมื่อ
เออ
อืม
ก็บ่ได้เอาหยังให้
บ่ได้เอาหยังให้เพียงแต่ว่ามามาขอกินน้ำซื่อ
บ่ เออ
ย่างผ่านมา
ๆอยู่อยู่เถียงนี่บ่ค่ะ มาเถียงหน้า
เออเอออยู่นี่ล่ะเถียงนี่ล่ะ
โอ้มาเถียงหน้าเพิ่นว่า
เออ
ค่ะบัดนี้เข้าเรื่องตัวเลขเนาะคุณตาเนาะ
ค่ะ
ถ้าให้คุณตาตีตัวเลข
เออ
แปลตัวเลขจากความฝันนี่คุณตาสิแปลตัวใด
อันตีบ่
ค่ะ
เจ๊กมันก็ ว่ามันเจ็ดแล้วเป็นหันเจ๊กนะ
เจกเนาะ
เจ็ด
เออ เจ็ดสามเก้าเนี่ยสามตัว
เจ็ดสามเก้า
เพราะว่าสามคน
เออมันนับเอาสามคน
กับผู้เฒ่าก็เป็นเก้า
ผู้เฒ่าก็ต้องเป็นเก้าเออเอาง่ายๆเลยนะ
ค่ะแม่นอยู่ เนาะค่ะแม่น <laughs>
<laughs>
เจ็ดสามเก้าคุณตาว่า
อืม
ค่ะเพราะว่าเพิ่น
แนว
เป็นผู้เฒ่าเด้เนาะ
เออแนวมันก็มีเท่านี้มองมองสิตีไปเดี๋ยว
ค่ะ เจกก็น้ำเจ็ดบ่
เออ
สามคนอยู่แล้วเนาะ
สามสามก็บอกมาทั้งสามเลยเด้
กะว่าสามเป็นผู้เฒ่าก็เป็นเก้าเนาะ
เออเออคันสิตีก็ตีไปนี่ละ
กะ ค่ะเจ็ดสามเก้า
เออเท่านี้
หรือว่าเก้าสามเจ็ดก็แล้วแต่เนาะก็
เออแล้วแต่บาทนี่
ก็ตัดเอา
แล้วแต่
ตัดเล่นหมุนเล่นเอาเนาะ
ตัดหน้า ตัดตัดหน้าตัดหลังเอา
เออแล้วแต่กลับหน้ากลับหลังเอา
ค่ะ
บัดนี้ ในความฝันนั้นเพิ่นได้ถามเพิ่นบ่คุณตาว่าเพิ่นมาแต่ไส
ก็บ่ได้ถามตัวนี้
อืม
มีแต่ถามว่าอั่นพากันไปจังน้อนี่น้อว่า เดี๋ยวสิเมื่อบ้านเพิ่นว่า เมื่อบ้านไสอะเมื่อบ้านเก่าข่อยนั่นแหล้วเพิ่นก็ชี้ไปพุ่น
ค่ะ ค่ะ
บ้านเก่าอยู่ทางไหนพี่เด้ออัน นำทางไปนี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
กดว่ามันก็เป็นหนทางอันจางปางไปไหน ในความฝันน่ะ
โอ้ ในความฝันนี่ก็มีนั่นหนทาง
เออบ่เป็นทงไร่ทงนาอัน
ใน
ดอกมันเป็น
ในความฝันนั้นแนมไป
ทางไปจางปางอยู่
แนมไปที่เพิ่นชี้ไปนั่นมันก็เป็นถนนหนทาง
เออเออ
แต่ว่าตามความเป็นจริงแล้วแถวนี้มันมีแต่ทุ่งนา
อืม
มีแต่ทงนา
อ๋อ
ค่ะ
เออ
ก็แสดงว่าเพิ่นเฮ็ดให้เห็นเนาะคุณ
ค่ะค่ะ
เออ
ตาเนาะ ก็ในความคิดของคุณตานี่ก็คิดว่าเพิ่นเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่รักสมรักษาอยู่ ห้วยวังข้าวหมกจั่งซี้บ่คะ
อืม พูดแล้วเพิ่นสิขึ้นไปวังถ้ำวังขมุกพุ่น
เพิ่นเพิ่นเป็นเจ้าที่นี่ก็ว่าผีเนาะ
ค่ะ
เออก็ว่าผีนะ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยเพิ่นแปลงร่างมาได้หลายอย่างเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดให้เห็น
ค่ะ บัดนี้ ในงวดนี้นี่คุณตามีตัวเลขในใจบ่ ตัวเลขที่มักงวดนี้
ก็ ในใจบ่
ค่ะ ความมักส่วนตัวของคุณตานี่มีมีตัวเลข
ก็นี่ล่ะก็มองนี่ล่ะ
กะตัวนี้บ่
เออ
มีมีตัวอื่นบ่
ตัวเจ็ดสามเก้านี่บ่
เจ็ดบ่ ให้ให้ซื้ออัน เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนำแม่ล่ะ
โอ้เจ็ด
อ๋อ
เออสาม
เก้าเก้าเจ็ด
สามเก้าเก้าสามนำนะ
ค่ะ
หมุนเล่นตัดเล่นเอาในนี้แม่นบ่คะคุณตา
เออเออภายในในหันน่ะ
ค่ะ
เออเฮาตัดเอ่อย่นใส่กันเอาน่ะ
ค่ะค่ะ
เออ
หมุนเอาในสามตัวเนาะคุณตาเนาะ
อืมหมุนเอา
เออเออ ลบหน้าลบหลังเอา
ค่ะบัดนี้ตัวเลขสองตัวที่คุณตามักที่สุดนั้นมักตัวใด
ค่ะ
เดี๋ยวก็ว่า มันมาสามคนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
สามเจ็ดเก้าแหล้ว
สามเจ็ดเก้า
ถ้าถ่ายถอดสองตัวไหมคุณตา
เออ เออสามเจ็ดเก้าแหล้ว
สามเจ็ดเก้า
เพิ่นมัก
แล้วมาสาม
เพิ่นมักสามเจ็ดเจ็ดเก้า
สามคน
ค่ะ
อืม
แต่แต่ว่าเพิ่นว่าตัดเอาซุมนั้น
ก็ส่ำตัวเดียวกันเนาะคุณตาเนาะ
เออ
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นตัดเล่น
ค่ะ
แต่ว่าให้ให้ลบเอาลบ
เอา ค่ะ
หน้าลบหลังเบิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
มันก็มีเท่านี้แหละล่ะฝันนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณคุณตาหลายๆเนาะค่ะที่
เออ เออ
แบ่งปันความฝันแบ่งปันแนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาเลยรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ
เออ เออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของคุณตาเคนเนาะค่ะ คุณตาเคนนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเป็นโค้งสุดท้ายค่ะ เพิ่นฝันเห็นเจกค่ะ เจกย่างผ่านมาสามคนเนาะค่ะก็มาขอกินน้ำน้ำคุณตาเคนเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็เจ็ดสามเก้า เจ็ดเก้าเจ็ดสามสามเก้ากะตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะค่ะท่านผู้ชม กะกลับหน้ากลับหลังเอา หนึ่งมีหน้าสองห้าหกเจ็ดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ